สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า <laughs> คนทำงาน คนทำงาน <laughs>
เราทำอยู่คนเดียว
เราเสร็จแล้ว <laughs> ทำอยู่คนเดียว
พื้นก็ไม่ใช่เรากรีดนะ
เอ อ นั่นแหละบน วันนี้ถ้าใครได้ดูข่าวว่าสวโดนขับไล่ออกจากร้านอาหาร Nokeang เคยมีประสบการณ์ Nokeang อะไม่ใช่สวแต่โดนเต็มๆเคยไหมเล็ก
ไม่เคย
ไม่เคย แล้วนี่อ่านข่าวไหมที่สวโดนไอไล่ออกจากร้านอาหารน่ะ ที่ประเทศไอซ์แลนด์น่ะนั่นแหละสว
ไอซ์แลนด์ โอ้เห็นละเอียดยิบไม่ต้องห่วง
สว
สสว
สวคุณหมออ่ะ
หมอพรทิพย์
คุณหมออ่ะแล้วก็ไอ้สสอ่ะ ขนาดเขาเป็นสวนะและ Nokeang อ่ะไม่ได้เป็นสวไม่ได้เป็นอะไรยังโดนปฏิเสธ ไม่ขายของไทยให้ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมามันพูดตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่นะ คือแบบ มันก็ขึ้นอยู่พูดตอนนี้เรื่องน่าจะเกิดขึ้นมา10 ปีที่แล้วฉายน่าจะยัง เด็กอยู่ น่าจะ10-11 ปีที่แล้วแล้วแหละเรื่องเกิดขึ้นมาน่ะ ด้วยความที่ ในเมือง บูเดอร์เนี่ย มีร้านขายอาหารของไม่ใช่อาหารนะคะร้านขายของเอเชีย ตั้งมาตั้งแต่ร้านเล็กๆเลยนานแล้วแหละแล้วก็ มีอยู่ร้านเดียวที่ขายของเอเชียขายของไทยของแขกของนั่นแหละค่ะของจีนก็ของเอเชียมีหมดอะแรกๆก็ร้านก็ยังไม่ใหญ่ แต่ว่าเขามีอยู่ร้านเดียวด้วยความที่เขามีอยู่ร้านเดียวเขาก็เลยไม่ง้อลูกค้า คือเวลาเราเข้าไปนะ ถามหาว่า เคยเจอหลายครั้ง แต่ครั้งที่แบบ เจ็บใจยังไม่สุดนะครั้งนี้เจ็บใจยังไม่สุดก็คือ Nokeang ถามว่า ป้าคะเราพูดเพราะนะ <laughs> เพราะ Nokeang เป็นคนพูดป้าคะ หนูเข้าไปหาแล้ว ว่าหนูไม่เห็นเจอมะขามเปียกเลยอ้าวเป็นคนไทยหรือเปล่ามันก็เขียนอยู่ภาษาไทยว่ามะขามเปียกทำไมยังหาไม่เจออ่านภาษาไทยออกหรือเปล่า ก็คือ เล็ก เอ๊ะความผิดเราเหรอ ก็เขาอยู่ร้านไทยแล้วเขาขายเป็นเจ้าของร้านแล้วเขาก็ยืนขายของอยู่ตรงนั้นนะยืนคิดเงินน่ะ เอ๊ะเราด้วยความที่เราหาไม่เจอเพราะว่าของมีเยอะเยอะมาก ก็เราก็หาไม่เจอเรามาใหม่ๆอ่ะ ก็ ว่าเรา ด่าเราว่าเรียนมาหรือเปล่าทำไมอ่านไม่ออกอ่านภาษาไทยไม่ออกเหรอก็อึ้งไปอ่ะก็อ่านออกค่ะแต่ว่าของป้ามันเยอะหาไม่เจอ แกก็บอกก็เดินไปหาแถวนั้นแหละมันอยู่แถวนั้นแหละก็เขียนว่ามะขามเปียก คือด้วยความที่มีร้านไทยอยู่ร้านเดียวร้านขายของเอเชียเราก็ต้อง เข้าไปแล้วก็หา ก็ใช้เวลาอยู่ก็เอามาจ่ายตังค์ แล้ว หลายๆครั้งที่เข้าไปอ่ะ จะมีแบบพูดประชดประชันไอ้เราก็ คิดนะ แต่มันมีอยู่ร้านเดียวแล้วเราเป็นคนไทยเราก็ต้องซื้อกินนะเนาะ ก็เลย คิดนะเอ้ยน่าจะมีร้านอื่นมาเปิดมั่งนะคิดในใจนะแล้ว Nokeang อ่ะ ก็ กับพี่สาวน่ะพี่สาวก็เคยจะซื้อร้านต่อเขาเคยไปฝึกงานกับเขาอะไรเงี้ย ก็เขาก็ ป้าแกก็เป็นสไตล์นั้นแหละ เพราะว่ามีร้านเอเชียอยู่ร้านเดียวก็ อยากพูดอะไรก็พูดอ่ะอยากว่าอะไรใครก็ว่าน่ะคนไทยก็ทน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  <laughs> เพราะว่าอยากกินของไทยไง ถ้าคนไหนไม่ทนก็มีนะ เล็กคนไม่ทนหลายคนเลย คนรุ่นเก่าๆอ่ะหลายคนเลยที่ไม่ทนเขาก็ไม่เข้าร้านป้าเลย แล้วก็ Nokeang ก็เคยเจอแล้วก็ถามว่าเอ้าไม่เข้าร้านไทยร้านนี้แล้วไปซื้อที่ไหนเขาบอกเวลาที่ เขาบินไปออสโลทีหรือว่ากลับมาเมืองไทยทีก็คือขนมาเยอะๆๆๆๆให้พอกินให้แบบให้พอกินทั้งปีถ้าไม่พอก็ไม่ไปซื้อ หรือว่าใครเพื่อนหรือว่าสามีหรือว่าใครไปเมืองไทยหรือว่าไปออสโลอะไรเงี้ยก็ขนมา หรือไม่ก็หลายๆคนนะเมื่อก่อนนะ ไปสวีเดน ขับรถไปสวีเดนโอ้ยบีบแตรใส่กันดีนะไม่ชนกันนะขับรถไปสวีเดนแล้วก็ไปขนมาจากสวีเดนเพราะว่าของไทยที่สวีเดน ราคาถูกกว่าณตอนนั้นค่าเงินที่เมืองถ้าเงินไทยนอร์เวย์สวีเดนก็ค่าเงินนอร์เวย์เยอะกว่าสวีเดนก็จะพากันขับรถไป สวีเดนไปก็3 ชั่วโมงครึ่งกลับก็3 ชั่วโมงครึ่งก็ พากันไปแล้วก็ ขนมา หลายๆคนแต่ Nokeang อ่ะก็อาศัยที่ว่าไปเมืองไทยทีก็ผักอะไรเงี้ยขนมาแต่พวกน้ำมันหอยที่มันหนักๆขนไม่ได้ก็ต้องไปซื้ออ่ะแกพูดอะไรก็แกคงเป็นอย่างนั้นแหละไม่ได้คิดอะไรมากแต่มีวันหนึ่งที่แบบ ไม่เข้าร้านแกอีกเลยจำแบบจำฝังใจสุดๆว่า ให้โอกาสมาหลายครั้งแล้วที่แบบพูดจากันดีๆก็ได้เป็นคนไทย แล้วมัน โชคดี <laughs> ที่ว่ามีร้านไทยเปิดขึ้นมาอีกร้านหนึ่งในเมืองนี้เป็นร้านที่2และเขาเพิ่งเปิดขึ้นมาแล้วเราก็โอเคก็เป็นคนไทยก็สนับสนุนกันก็ไปซื้อร้านนู้นมั่งร้านป้าแกมั่ง
เอาไว้ไหมเอาไว้ไหม
ไม่เอาร้านอีกร้านใหม่มั่งเอาร้านเก่ามั่งก็คือแบบรายได้เขาก็จะได้กระจายไป2ร้านเราคิดสนับสนุนทั้ง2ร้านเพราะว่าถ้าเราเข้าแต่ร้านเก่าร้านป้าก็ได้เงินอยู่คนเดียวป้าอยาก เดี๋ยวร้านใหม่เขาก็อาจจะเจ๊งป้าอยากขึ้นราคาเท่าไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยถ้ามีอยู่ร้านเดียวเขาจะใส่ราคาไปเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ถ้าเขามีคู่แข่งมาปุ๊บ เขาจะไม่สามารถใส่ราคาไปเยอะๆได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาใส่ราคาไปแพงเกินอีกร้านหนึ่งเขาขายถูกกว่าคนก็ไม่เข้าอีกร้านหนึ่งใช่ไหมคะแล้วทีนี้ พอ Nokeang ไปซื้อ ก็เยอะอยู่ Nokeang ก็ขนขนขนมาใส่ตะกร้าแล้วแกก็ถามว่า ป้าร้านแรกนะคะป้าร้านเก่าถามว่าอ้าวช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าเลย Nokeang ไปไหนมาแบบแกไม่ได้ทำเสียงแบบนี้นะสำเนียงแกจะอีกแบบหนึ่งเลยเสียงแกจะแบบห้าวๆแบบดุๆไปไหนมาอย่างเงี้ย Nokeang ก็เลยบอกว่าอ๋อ Nokeang ก็ไปอุดหนุนร้านใหม่ด้วยแล้ว Nokeang ก็ไม่ค่อยว่างช่วงนี้ก็ทำงานเยอะ แกบอกทำไมล่ะไปแต่ร้านใหม่เหรอไม่มาร้านแกเหรอก็ไปทั้งสองร้านแหละค่ะป้าเพราะว่าเงินก็จะได้แบบแพร่สะพัดจะได้หมุนเวียนอุดหนุนกันเพราะว่ารู้จักกันทั้งสองร้าน ทำไมเหรอคะป้า ถ้าไปร้านนั้นแล้วก็ไม่ต้องมาร้านนี้นะแกว่างี้ ถ้าเป็นเล็กๆทำไงอะอึ้งไหม
ก็ไม่มาไง
<laughs> แล้วทีนี้ Nokeang ก็เลยถามอ้าว กูนี่กูขึ้นเสียงเลยแหละสรุปป้าเอาไงก็ว่าสรุปป้าเอาไงป้าจะขายให้หนูไหม แกก็บอก ไม่ขาย เรื่องก็บอก ถามอีกรอบหนึ่งขายไหมป้าไม่ขายพอแกบอกไม่ขายเนี่ยก็วางของลงตรงไอ้ ตู้ฟิตแกวางของแล้วก็เดินออกไปเลยจากนั้นมา Nokeang ปฏิญาณกับตัวเองว่าจะไม่เหยียบเข้าร้านไทยร้านนี้อีกถ้าไม่มีร้านไทย Nokeang ก็จะไม่กินของไทย
เดินก็ได้
<laughs> เพราะว่า มันแบบมันเสียความรู้สึกอ่ะคนไทยด้วยกันนะป้าเป็นคนไทยนะ ที่แบบมาพูดอย่างนี้กับเราเราก็ไปอุดหนุนมันมีสองร้านเราจะเข้าร้านไหนก็ได้อ่ะเงินก็อยู่ที่กระเป๋าเรามันเป็นสิทธิ์ของเราเราจะซื้อตรงไหนก็ได้แต่ป้าทำอย่างนี้คือแบบ มันเกิดขึ้นนะคะในนี่แหละในประเทศนอร์เวย์นี่แหละแล้ว1 เดือนต่อมา
การดังไข้ขึ้นเลย
ที่ ป้าแกออกหนังสือพิมพ์เลยข่าวใหญ่โตเลยก็คือ แกทำร้ายลูกค้าไล่ลูกค้าออกจากร้านนั่นก็คือคนผิวดำแกเคยบอกว่าแกจะไม่ชอบ คนผิวสีเพราะว่าคนผิวสีอ่ะมาซื้อแกทีไรนะ ผักของแกใช่ไหมอย่างผักของแกเป็นกำใช่ไหม คนผิวสีนี่ก็นิสัยก็ ถ้าคนดีก็คือดีถ้าคนไม่ดีก็คือไม่ดีจริงๆนะ
มึน
มาเด็ดเอาแต่ยอดอะ ผักเป็นกำอะมาเด็ดเอาแต่ยอดอะอีกข้างล่างมันไม่เอาก็วางไว้ที่เดิมอะแล้วจะขายให้ใครอะอันนี้คือคนผิวสีเวลาแกมาดูกล้องวงจรปิดแกจะเห็นแกจะรู้ไง
ว่าเป็นได้ก็องค์ลง
<laughs> แต่วันนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าเป็นคนนี้หรือเปล่าหรือเป็นคนเด็ดยอดผักแกหรือเปล่าไม่รู้แต่แกไม่พอใจ แกบอกว่า go eat ออกไปฉันไม่ขายให้เธอ คนผิวสีก็เลยถามอ่ะมันเป็นอะไรทำไมฉันเธอค่ะเอาเปิดไฟเดี๋ยวหน้ามืดไอ้เล็ก <laughs> ทำไมมันเป็นอะไรทำไมเธอไม่ขายให้ฉันก็ฉันไม่พอใจขายให้เธอฉันไม่อยากขายให้เธอ go eat แล้วผู้หญิงผิวสีรู้สึกจะมากับลูกด้วยนะเข็นรถเข็นมา เขาน่าจะออกไปไม่ทันใจป้าแกป้าแกก็เลยผลักอก ได้อ่านข่าวไหม
มันนานแล้ว
10 ปีที่แล้วป้าเลยผลักอกผู้หญิงผิวสีกับลูกออกไปเขาโทรแจ้งตำรวจตำรวจพี่โอพี่โอพี่โอมาออกหนังสือพิมพ์เมื่อก่อนหนังสือพิมพ์จะไม่มีอ่านทาง Facebook อ่านทางอินเทอร์เน็ตหนังสือพิมพ์จะเป็นหนังสือพิมพ์ รูปร้านป้าแกหลาเลยว่าแกน่ะทำร้ายลูกค้า ที่ไม่ให้ลูกค้าเข้าร้านแล้วทำร้ายแล้วปฏิเสธการขายให้ลูกค้าอันนี้คือไม่ได้คือลงหนังสือพิมพ์ตำรวจน่ะยืนเต็มหน้าร้านแกเลยคนผิวสีโทรไปแจ้งความ แกไม่รู้ว่าแกโดนปรับหรือเปล่านะตอนนั้นแต่แกก็ลงบันทึกโดนลงบันทึกประจำวันแล้วแกบอกว่าแกน่ะไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ทำร้ายอะไรเขาเลย ฉันแค่ ผลักเขาออกไปนิดเดียวเพราะว่าเหมือนเขาจะเดินชักช้าเอาแล้วเหตุผลอะไรที่ ป้าต้องไปผลักเขา ก็ฉันก็ไม่อยากขายให้คนนี้น่ะแล้วเหตุผลอะไรที่ไม่อยากขายแกก็ว่าเหตุผลแกมาแต่จะเหตุผลอะไรก็ช่างลูกค้าคือลูกค้าลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า แต่ว่าเราไม่ได้มาขอฟรีเราก็ไม่ได้มากราบการให้เขาขายให้เราคือคุณมีหน้าที่ขายแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็นั่นแหละเขาปฏิเสธการขายให้นกเอี้ยงแล้วก็ได้ผลัก ผู้หญิงผิวสีคนนั้นออกจากร้านเล็กเบาๆเล็ก ก็เลย ทำให้แกก็ขึ้นหนังสือพิมพ์และ พอในเมืองที่นกเอี้ยงอยู่ได้มีร้านเปิดขึ้นมาตอนนี้เปิดขึ้นมาเป็น2ร้านร้านป้าแกก็ยุบไปแล้วตอนนี้ ร้านป้าแกน่าจะยุบไป ก่อน หลังนกเอี้ยงเปิดวงน่าจะ5 ปีนะ เพราะว่าแกขาย ธุรกิจขายกิจการให้กับพี่คนไทยอีกคนหนึ่งแกก็ยังตามไปลาวีเขาอยู่นะไปหาเรื่องเขาอีกขายกิจการให้เขาแล้วยังตามไปหาเรื่องเขาอีก คือ ถ้า คนไทยในเมืองบูเดอร์ก็จะรู้กิตติศัพท์แกว่าแกเป็นคนพูดตรงอะไรเงี้ยพูดเสียงห้วนๆ ห้าวๆแกไม่ง้อลูกค้าเลยแต่แบบมีสิทธิ์ที่แบบไม่ขายให้ลูกค้าบอกไม่ขายอะไรเงี้ย แล้วก็ไล่ลูกค้าออกจากร้านนี้คือมันก็ไม่ โอเคอะแล้วที่น้องเก้งเห็นข่าวที่ว่าเขาไล่สวออกไปอะก็ สำหรับน้องเก้งก็ว่า นานาจิตตังแต่ก็รุนแรง แล้วก็แบบจะขับรถชนอะไรเงี้ยแต่อย่างป้านี่ก็มีการผลักมีอะไรนี่ก็อันนี้ก็ไม่สมควร น้องเก้งก็เลยแบบมาเล่าเป็นอุทาหรณ์ว่าน้องเก้งเคยเจอนะ ไม่ใช่ไม่เคยเจอเคสแบบนี้มาเจอมาทุกรูปแบบออกข่าวมาแบบไหนนะน้องเก้งเจอมาหมดแล้ว แล้วแบบ ก็หลายคนจะบอกอ้าวคนไทยคือ หลายๆคนน่ะ คนไทยมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอะนิสัยก็เปลี่ยนวัฒนธรรมเปลี่ยนขนบธรรมเนียมประเพณีเปลี่ยนแต่ว่า Nokeang อะก็ยังเป็น ด้วยความที่ Nokeang คุยกับแม่ทุกวันไหม Nokeang ก็ยังเป็นคนเดิม ก็ยังเป็นคนเดิมๆนิสัยเดิมๆแต่เพียงแต่ว่าเราปรับตัวให้เข้ากับฝรั่งแต่หลายๆคนก็แบบ ไม่รู้อะมันต่างครอบครัวด้วยมั้ง การปลูกฝังครอบครัวมาไม่เหมือนกัน แล้วก็พอโตมาก็มาอยู่ในสภาวะแวดล้อมอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าเขาถึงได้แบบปฏิเสธลูกค้าไล่ลูกค้าด่าลูกค้าอะไรเงี้ย ถ้าคนที่แบบ เคยอยู่แถวนี้แล้วแบบเจอประวัติแกเยอะเยอะเหมือนกันแต่คนที่ดีกับแกหรือว่าแกดีกับคนอื่นก็มีเยอะเหมือนกันนะ แต่ Nokeang อ่ะ ก็โดนร้ายๆมาตลอดที่ Nokeang เล่าให้ฟังอ่ะก็จากนั้นมา Nokeang ไม่เข้าร้านแกอีกเลยไม่เข้าเลยเห็นแกก็ไม่ยกมือไหว้ปกติถ้า Nokeang เห็น ใครก็ช่างที่อายุเยอะกว่า Nokeang ยกมือไหว้แต่คนนี้คือแบบ ไม่อยากยกมือไหว้อ่ะเพราะว่า เขาไม่ได้ให้เกียรติเราเราก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติเขาแต่ตั้งแต่แกปิดร้านมา Nokeang ไม่เข้าร้านแก Nokeang ก็ไม่เคยเห็นแกอีกเลยนะ ไม่เคยเห็นแกไปซื้อของอะไรอีกอันนั้นก็เรื่องของแกแหละแต่เล่าให้ฟังว่า Nokeang เจอแบบนี้แบบนี้มา โอเค คือ Nokeang <laughs> มันแบบ ขายของขายอะไรมันเหนื่อยอะเนาะก็เลยยังคลิปขายของแล้วมันต้องตัดต่อมันต้องแบบ แปลน่ะมันก็เลยเหนื่อยหน่อยก็เลยจะคลิปขายของก็เลยจะออกมาช้าหน่อยนะคะแต่ก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ <laughs> ทำมาเรื่อยๆโอเค เอา แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะเล็กไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วช่วงนี้อากาศแค่ 2-3 องศาค่ะก็เลยบางทีก็หิมะตกปุ๊บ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 ลง บางทีก็เป็นฝนที่แบบ เหมือนหิมะน่ะแต่เป็นหิมะที่ เหมือนน้ำแข็งใสอ่ะ เหมือนเป็นเกล็ดน้ำแข็งใสที่ละลายแต่ก็ยังเป็นหิมะอยู่อากาศหนาวเล็กเจ็บคอ ไอ้นั่นน่ะน่าจะเปียกปวดหัว
ปวดหัวอีกแล้วปวดตั้งแต่เต็งหง
เอาทิฟฟี่ไปกินเอาทิฟฟี่ไปกินอะไรนั่นน่ะ
จะกินยาลูกน้ำอยู่นี่
ทิฟฟี่ดีกว่า
กินไปแล้ว
น้องเก่งนะถือทิฟฟี่มาไปเมืองไทยนะโอ้ย Nokeang จะเล่าให้ฟังว่า Nokeang ไปเมืองไทย Nokeang ได้อะไรมาสิ่งที่ โอ้ยเอามาเล่าคลิปหน้าดีกว่าคลิปนี้เหนื่อยจะรีบกลับบ้านแล้ว <laughs> เอามาเล่าคลิปหน้าแล้วก่อนนะว่า Nokeang ไปเมืองไทย Nokeang ได้อะไรมาแล้วก็ที่ไปเมืองไทยมา Nokeang เจออะไรมาเจอแบบ เหตุการณ์ต้องเข้าโรงพยาบาลหมดเงินเป็นแสนๆน่ะจะมาเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรแสนแสนแสนบาทเลยนะ คือแบบมันก็ไม่ใช่น้อยนะเงินเป็นแสนอะ เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้า
นี่ใส่หม้อข้าวพี่ปะ
จะใส่หม้อข้าวอ้าวเหรอ
อันนี้หม้อข้าวเนี่ย อืม
ได้เหรอของใครอะ
ของพี่ <laughs> อันนี้ของเล็ก
อ่าเหรอ อ่ะ
ไปอยู่ในถุงนี้อ้าวของเรานี่หว่า
น่ะ <laughs> ว่าแล้วจะเอาของเราตลอด
มองแล้วมันทำไมของเรามันเยินจังเราเพิ่งซื้อ
จะเอาของเราตลอดเลยเอาไปเหอะเย็นๆเหม็นๆกินกับข้าวตลอดเลยแหละ
ไม่เอา ไม่ได้ใช้บ่อย
วันนี้แข่งฟุตบอลก็ ขายเงียบหน่อยวันนี้ ได้ 15,000 วันเนี้ย
เงินสักพักนะ
เหนื่อยแบบแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง
มาจ่ายตังค์อ่ะ
อ้าวจ่ายตังค์กดออกไปแล้ว
วิบ
วิบมาโอเค
วิบ
คุยกัน
โทรศัพท์อยู่ไหนวะ